มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ช่วงเคลียร์อาหารเก่าจากตู้เย็นให้มันหมด <laughs> ก็มีแกงหน่อไม้เนาะ อาหารเดิมที่ใส่ตู้เย็นไว้ มีแกงหน่อไม้ มีผัดดอกสลิดหรือดอกขจร ใส่หมู อันนี้กะซื้อไว้โดนแล้ว ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นหมูสับ น้ำซุปผักเนาะ ของซีพี อันนี้กะจะเป็นคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งของเซเว่น เฮาสิกินกับอันนี้ บักสะตอ โอ้ มื้ออื่นผู้ใดอย่ามาใกล้เด้อ กินบักสะตอ แล้วก็ข้าวกล่องเซเว่น มื้อนี้กินสองกล่องเลย นี่แหละช่วงเคลียร์อาหารเก่า สนับสนุนโดยนี่ แกงหน่อไม้ ผัดหมูใส่ดอกสลิด นี่แหละ อาหารเก่ามีสองอย่าง แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารใหม่เนาะ เป็นคั่วกลิ้ง เป็นไข่ตุ๋น อันนี้ก็เป็นข้าวกล่องเซเว่นนี่ ข้าวผัดไก่ ข้าวกล่องเซเว่นเนาะ มีหลายเมนูอยู่ที่แบบว่า ซื้อห้าชิ้นเหลือแค่ 95 บาทเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดหน่อไม้ใส่ไก่นะ มากินนำกันเลยนี่ แกงหน่อไม้ยั่วๆ มื้อนี้ต้องหมด กินเล่นให้หมดเลย แกงหน่อไม้กับผัดดอกสลิดเนาะ มาเลย กิน พร้อมแล้ว เนี่ย มานี่ ฮ่าย หิวข้าว เบิ่งบักสะตอ สิกินบักสะตอได้บัดนี้ กับอันนี้ กินหมากสะตอกับคั่วกลิ้งเนาะ ต้องเอาแนวมาปาดอ่ะ เดี๋ยวไปเอามีดก่อน เอามีดแป๊บ เขาต้องเอามีดมาปาดบักสะตอก่อน คือหยาบแท้ล่ะ ผัดใส่มือคนผัดแน่ ปาดบักสะตอหยาบ ผัดใส่มือคนผัดบ่หยาบเนาะ เอาโรยลงไปในนี่ก่อน บักสะตอที่ปาด ที่ปอกเนาะ ปอกบักสะตอโรยลงไปในคั่วกลิ้ง ซึ่งคั่วกลิ้งของเฮาใส่คั่วกลิ้งของเซเว่นไปเลย สำเร็จรูป เพราะว่าบ่ต้องมาเฮ็ดอีก อร่อยอยู่แล้วยืนยัน ถ้าจะทำเองก็คือแบบต้องกินหลายๆ คนอีหลีอะ จั่งสิคุ้มค่า เพราะว่าเครื่องมันหลายสำหรับคั่วกลิ้งเนาะ แต่นี่กินคนเดียวนี่ไปซื้อมาเลยของเซเว่นนี่ ครบเครื่องแล้วก็อร่อย แซ่บอยู่แล้วเนาะ สำหรับคั่วกลิ้ง ไปลองไปจัดได้เลยสำหรับคั่วกลิ้ง อร่อยจริงบ่ตั๋วบ่จกตาคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งเซเว่นนี่ กินรสชาติโอ้ครบ แล้วก็บ่เผ็ดเกินไปนำคิดว่านะ เขาเฮ็ดรสชาติแบบเผ็ดกลางๆอ่ะถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดแต่ก็เผ็ดกลางๆแต่ถ้าเป็นของต้นตำรับภาคใต้เนาะลางเที่ยแบบโอ้โหเคยกินบางร้านนี่เผ็ดบักคักเลยเด้ บางร้านนี่สุดยอดเลยความเผ็ด สั่น คือกินอยู่ตลอดอยู่แนวกินคือเป็นสั่นๆหิว หิวอยู่ตลอดว่ามันเป็นปอบติ ปอบเก้า สิง แกะจักให้มันแล้วจักอันนี้ซะ จักฝักหนึ่งซะเนาะ กินเหมือนนี่ก็โอ้โห บางคนก็บ่ชอบว่ามันเหม็นเนาะบักสตอแต่ทางนี้มักกิน มันกรอบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดดี บักสตอนี่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นยาระบายนำเด้นี่ขอโทษเด้อผู้ใดกำลังเบิ่งอยู่กำลังกินข้าว ยาระบายชั้นดีเนาะสำหรับบักสตอนี่ก็ ถือว่าโอเค ผัดไส้กุ้งนี่ สตอผัดกุ้ง อยากปลูกได้เนาะ สิปลูกไว้ให้มันเต็มสวนเลยเพราะว่ากินดูหลายบักสตอนี่ จะไปปลูกไว้สวน ยามเกษียณก็สิได้กินบัดนี้ยามเกษียณสิกินได้บ่เนี่ยแข้วบ่ดีสิมากินบักสตอเนาะ แข้วร้อนเหมิด เพราะฉะนั้นตอนนี้ซ้ำกินได้ต้องกิน ซ้ำเฮากำลังกินหยังได้นี่ต้องฟ้าวกินเด้อจักหน่อย เดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว บางอย่างก็แข้วบ่ดีเฮากินแล้ว บ่มีความสุขในการกิน ปวดแข้วปวดหยังเนาะว่าบ่ เฮ้ย หิว กินเลย พร้อมแล้ว ก่อนอื่นสิกินแกงหน่อไม้นี่ก่อน แกงหน่อไม้ยั่วๆ กินแกงหน่อไม้กินเล่นก็อร่อย หน่อไม้เหลือเยอะ หน่อหนึ่ง อาจจะเฮ็ดเป็นหมกหม้อ เนาะ เฮ็ดเป็นหมกหม้อ ใส่หมูสามชั้น ข้าวกล่องคือร้อนแท้ เวฟมาใหม่ๆร้อนมาก วงเดือนกุมชาติมาเด้อ มากินนำกันค่ะมา ร้อนมากๆ คั่วกลิ้ง พี่กุ้งมาพี่กุ้ง คั่วกลิ้งใส่สตอ โคตรเผ็ด ที่บอกให้ว่า ถามว่ารสชาติกลมกล่อมไหมกลมกล่อมเด้อของเซเว่นเด้อ ไม่ได้เป็นอย่างกับเขาเลยเนี่ย ในเซเว่นสิบ่มีสตอเด้อสตอเนี่ยเขา เพิ่มลงไปเสือ เพิ่มสตอลงไป พอเป็นคนมากิน คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งคลุกข้าว แกงหน่อไม้กินเล่นได้ บ่เค็ม อร่อยที่สุด ข้าวผัดเนาะยังก่อน ข้าวอันหน่อไม้ผัด ไก่เนาะ แบบ ของเซเว่น อันนี้คือ ดอกบักคิก ดอกบักคิก กับหมู ผัดบางกลางเว้นนี่เนี่ยคือผัดตอนกลางวัน ดอกบักคิกเนี่ยมันหวานดีเนาะ เดี๋ยวจะลองเห็ดหมกหม้อเนาะ จะลองเห็ดหมกหน่อไม้อะแบบหมกหม้อ เพราะเขาบ่มี อันหวดบ่มีหยังแหม สิหมกใส่ใบตองกับบ่มี ห่อเป็นน้ำ ห่อใบตองไม่เป็น คั่วกลิ้ง พยายามจะกินอาหารเดิมให้มันหมดอาหารเก่า เสียดาย อาหารเก่าของเขาก็สิมี อาหารตอนกลางวัน ผัดหมูใส่ดอกบักคิกหรือดอกสลิดดอกขจร แล้วก็ อันนี้เมื่อคืนนี้ใส่ตู้เย็นไว้ แกงหน่อไม้ คือลูกโดนแล้วปะเนี่ย ผักหวานกับมีเด้ มีผักหวาน มีเห็ดหูหนู มีหน่อไม้ เห็ดเข็มทอง ต้องแนมดีๆก่อน สิถือลูกโดดอีก <coughs> คั่วกลิ้งกับสตอเข้ากัน มันไข่ตุ๋นก่อน ไข่ตุ๋นซุปผัก น้องกุ้ยมาแล้ว มากุ้ยกิน อันนี้ข้าวผัดไก่ ข้าวผัดไก่อร่อย พยายามสิกินอาหารเดิมให้มันหมดอ่ะ หอมเป็นตาหอมแท้ ดูข้าวผัดไก่ ชิมสิ สาวบันสนอยไม่เช็คซื้อเด้อ ก็เป็นเขานอนเหมือนเลยติกุ้ยอ่ะ ทุ่มเนาะ 3 ทุ่มกว่านะทางนี้ ตอนนี้3 ทุ่มกว่า แกงหน่อไม้เหลือหมู่บ้าน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน ใส่เห็ด ใส่ผักขา แล้วยังกินทางมาสักหน่อยอ่ะ จะยังกินลูกมะ ก่อน ฝนตกเนาะ ฝนตกมาแล้ว คืนนี้ก็เลยบ่ให้น้องกิน เอาแล้วกินเก่ามากินให้หมด มาเคลียร์แล้วกินเก่า โดยเฉพาะอันเนี้ย หน่อไม้ หากินแต่หน่อไม้กับผักหวาน อร่อยมาก ตอนนี้แบตหมดแล้ว เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนเนาะ แล้วก็สิได้ไปล้างถ้วยล้างบวง ไปแล้ว ขอบคุณที่มารับชม